แบบทดสอบความรู้ก่อนเข้าร่วมโครงการ เรื่องโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดและภาวะสมองเสื่อม คำชี้แจงจงทำเครื่องหมายถูกลงในช่องที่ท่านเห็นว่าใช่หรือไม่ใช่ ในคำถามนั้นตามความคิดของท่านเพียงช่องเดียว ข้อที่ หนึ่ง ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือด เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือด ใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่ สอง การไม่ออกกำลังกายเป็นปัจจัยเสี่ยงหนึ่งของโรคหัวใจและหลอดเลือด ใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่ สาม การสูบบุหรี่แม้เพียงวันละ หนึ่งถึงสอง ม้วน ก็เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ ใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่ สี่ อาการเจ็บหน้าอกร้าวไปแขนหรือกราม อาจเป็นสัญญาณของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่ ห้า อาหารเค็มจัดมีผลทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น ใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่ หก ภาวะสมองเสื่อม อาจเกิดจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ซึ่งพบในผู้ป่วยที่มีโรคหลอดเลือด ใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่ เจ็ด อาการปากเบี้ยว แขนขาอ่อนแรง อาจเป็นสัญญาณของโรคหลอดเลือดสมอง ใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่ แปด ผู้สูงอายุที่มีโรคหัวใจบางราย อาจมีอาการความจำลดลงร่วมด้วย ใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่ เก้า การควบคุมระดับน้ำตาล ความดัน และไขมัน ช่วยชะลอการเกิดภาวะสมองเสื่อมได้ ใช่หรือไม่ใช่ ข้อที่ สิบ การตรวจสุขภาพเป็นประจำ ช่วยให้ค้นพบปัจจัยเสี่ยงของโรคหัวใจได้ ตั้งแต่ระยะเริ่มต้น ใช่หรือไม่ใช่ แบบประเมินพฤติกรรมสุขภาพตามหลัก สาม อ สอง ส โรคระบบหัวใจและหลอดเลือด คำชี้แจง ให้ขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างดังต่อไปนี้ ในคำถามนั้นตามความคิดของท่านเพียงช่องเดียว ข้อที่ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ เน้นรับประทานผักและผลไม้ ท่านทำทุกวัน ทำบางวัน หรือทำไม่ได้ ข้อที่สอง หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารหวานจัด เค็มจัด อาหารมัน รวมถึงปิ้งย่าง ท่านทำทุกวัน ทำบางวัน หรือทำไม่ได้ ข้อที่สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาทีต่อครั้ง สัปดาห์ละ ห้า วัน ท่านทำทุกวัน ทำบางวัน หรือทำไม่ได้ ข้อที่สี่ วัดความดันโลหิต ค่าความดันโลหิตน้อยกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบทับเก้าสิบ มิลลิเมตรปรอท ท่านทำทุกวัน ทำบางวัน หรือทำไม่ได้ ข้อที่ห้า พักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง ท่านทำทุกวัน ทำบางวัน หรือทำไม่ได้ ข้อที่หก ท่านดื่มสุราหรือไม่ ท่านทำทุกวัน ทำบางวัน หรือทำไม่ได้ ข้อที่เจ็ด ท่านสูบบุหรี่หรือไม่ ท่านทำทุกวัน ทำบางวัน หรือทำไม่ได้